ครับสวัสดีครับวันนี้ผมนะครับโอชนะจนนะครับจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปชม วัตถุมงคลก็คือพระปิดตาปลดหนี้นะครับขององค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับซึ่ง เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ศิษยานุศิษย์นะครับ นิยมเช่าหาแล้วก็ บูชากันนะครับซึ่ง ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็น นะครับ เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับซึ่ง เดิมทีเนี่ยก็มีเนื้อเดียวครับก็คือเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับ แต่องค์ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็น นะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับเนื่องจากวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับใน วาระพิธีปลุกเสกเนี่ยได้แบ่ง เอานะครับ จำนวน800องค์นะครับไปทำการแช่น้ำมนต์นะครับทำการปลุกเสก9วัน9คืนนะครับ สำหรับพระปิดตารุ่นนี้มีการจัดสร้าง แล้วก็ปลุกเสกในหลายวาระมากๆนะครับ แล้วก็ยังได้ทำการปลุกเสกในพิธีในองค์พระธาตุพนมด้วยนะครับ วิธีสังเกตนะครับเนื่องจากว่าเป็น วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยมีแค่เนื้อเดียวนะครับก็คือเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาแล้วก็มวลสารนะครับที่ฝังอยู่ในองค์พระเนี่ย นะครับ ก็จะ มีลักษณะเหมือนกันนะครับกับเนื้อไม่แช่น้ำมนต์เพียงแต่แช่น้ำมนต์นะครับในการแช่เนี่ย7วัน7คืนนะครับ อ๋อผิด ขออนุญาตนะครับแก้ไขครับเป็น9วัน9คืนนะครับ พระนะครับบางองค์เนี่ยถึงจะมีความก่อน นะครับ ก็มีความก่อนมีกระเทาะนะครับเนื่องจากว่าแช่น้ำมนต์ไว้หลายวันนะครับ ให้ชมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ แต่เนื้อพระเนี่ยก็ยังแก่งนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะก่อนในบริเวณข้างๆนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ หากองค์ไหนแช่น้ำมนต์นะครับอีกทริคหนึ่งนะครับในการดูนะครับลองตะแคงข้างนะครับ เวลาโดนแสงแดดนะครับ จะเหมือนมีลักษณะของคราบน้ำมันนะครับนะครับ ทั่วองค์นะครับ มีคราบน้ำมันมีผิวรุ้งขึ้นนะครับสันนิษฐานว่า ในตอนแช่น้ำมนต์เนี่ยน้ำของน้ำมนต์เนี่ยครับ อาจจะมีการใส่น้ำอบหรือน้ำปรุงไปด้วยนะครับที่ มีความมันนะครับทำให้น้ำมันนะครับมาเกาะอยู่บริเวณตามองค์พระนะครับ ยิ่งถ้าเป็นองค์พระที่อยู่ด้านบนนะครับ จะเกาะเยอะเป็นพิเศษนะครับ มีคราบเหมือนคราบน้ำมันนะครับเกาะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมวลสารนะครับ มวลสารขององค์พระ อาจมีส่วนผสมนะครับของมวลสารบางอย่างนะครับที่มีน้ำมันนะครับหรือว่า มีการนะครับทาน้ำมันนะครับ ตรงบริเวณแม่พิมพ์นะครับเพื่อให้ผงมวลสารนะครับที่นำไปกดพิมพ์เนี่ยไม่ติดแม่พิมพ์นะครับ น้ำมันนะครับที่ติดแล้วก็ฝังอยู่ในองค์พระเนี่ยเวลาโดนน้ำนะครับก็เกิดปฏิกิริยานะครับ เป็นคราบน้ำมัน <coughs> เป็นคราบน้ำมันลอยนะครับแล้วก็มาเกาะบริเวณองค์พระนะครับ นี่นะครับอย่างองค์นี้นะครับอยู่ข้างๆนะครับ มองดูลักษณะของคราบน้ำมันนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ ใจจริงผมเนี่ยอยากมีเนื้อปกตินะครับเนื้อธรรมดามาให้ชมนะครับแต่อยู่กับผมนี่หมดแล้วนะครับมีนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับมาขอแบ่งปันไปหมดแล้วนะครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีคราบไม่ค่อยมีคราบน้ำมันเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากตอนแช่เนี่ย นะครับ ด้านหลังอาจจะ อยู่ในก้นบาตรแบบนี้นะครับก้นบาตรน้ำมนต์นะครับด้านหน้าก็จะหันขึ้นแบบนี้เวลาคราบนะครับของคราบน้ำมันเนี่ยปกติเนี่ยส่วนมากจะลอยอยู่ผิวน้ำ นะครับก็เลยจะมาเกาะ องค์พระนะครับให้ชมความสวยงามนะครับ เป็นปิดตาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ชื่อเป็นมงคลนะครับคือปิดตาปลดหนี้นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในได้หลายด้านนะครับ โดยเฉพาะด้านโชคลาภแล้วก็ทำมาค้าขายนะครับ ที่สำคัญนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นยันนะครับชุดเดียวกันกับที่ลงหลังเหรียญเนื้อดวงนะครับ เป็นยัน คนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับซึ่งหลวงปู่นะครับได้ เมตตานะครับมอบให้แล้วก็นำมาลงหลังพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ซึ่งท่านบอกว่ารวมเอาสิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมารวมไว้ในยันนี้นะครับซึ่งพระคาถาบทนี้เนี่ย นะครับ เป็นพระคาถาในสายของสำเร็จลุนนะครับ บรมครูนะครับ แห่งนครจำปาสักประเทศลาวนะครับ ด้านหลังเนี่ยยัน ชัดนะครับลึก ชัดนะครับ ถึงจะแช่น้ำมนต์แต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ยังชัดเหมือนเดิมนะครับจะมีบางองค์ที่มีความก่อนอยู่บ้างนะครับ ให้ชมนะครับสวยๆถ้าวันหลังนะผมมี นะครับเนื้อปกติธรรมดานะครับก็จะนำมาให้ชมอีกนะครับนำมาเทียบให้ชมนะครับเพื่อสมาชิกนะครับจะได้แยกออกนะครับ พระปิดตารุ่นนี้เนี่ยมีทั้งใส่ซองนะครับซองพลาสติกจากวัดนะครับแล้วก็เป็นกล่องนะครับจากวัดนะครับสันนิษฐานว่าในวันที่ จัดพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับกล่องเนี่ยอาจจะไม่เสร็จนะครับ ก็เลยนำใส่นะครับซองพลาสติกนะครับแล้วก็มี ติดป้ายแปะนะครับแล้วก็นำมาแจกนะครับคนที่ไปร่วมพิธีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอนะครับนำมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ มีวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆขององค์หลวงปู่ก็จะนำมาให้ชมอีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ รับรองนะครับผมมี นะครับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มาให้ชมนะครับถ้ามีหลายองค์ก็จะนำมาแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ